สวัสดียามเช้าครับผม ก็ เพิ่งเลี้ยงเป็ด วันนี้สูตรอาหารใหม่ ก็ไม่ได้ใช้แบบลดต้นทุนแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นแบบ นี่เลย อาหารผสมกับข้าวเปลือกเท่านั้นเอง ก็เปอร์เซ็นต์การเพิ่มไข่เพิ่มขึ้นทุกวันครับ เพิ่มขึ้นทุกวันเลยก็เป็นผลดี จากเมื่อก่อนนี้มาใช้เป็นลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนก็มีพวกหยวกกล้วย พวกลำ พวกอะไรอย่างนี้ ก็ได้วันละฟองมาประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์อะ แปดเก้าวันอะ จน ก็ถามคนนู้นคนนี้ว่า มันไม่คุ้มอะครับ ก็ พอหลังจากที่มาร์คเริ่มอัดอาหารที่เราลงคลิปไปคลิปก่อนนะครับ เริ่มอัดอาหารก็ ก็อัดอาหารฟรีๆมาเลยครับ สองลูก พอมาลูกที่สามก็ผสมเป็น เป็นอาหารผสม แล้วมันได้มาแค่วันละฟองวันละฟอง ซึ่งเป็ดมีทั้งหมด สี่สิบห้า ตัว มันได้วันละฟองนี่ ยังไงมันก็ไม่คุ้มครับ ณ ตอนนี้มันก็ยังไม่คุ้มครับ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าวันละฟอง วันนี้ได้กี่ฟองเนี่ย ตอนนี้มาร์คอัดมาวันนี้วันที่ ที่สี่หรือที่ห้านะ วันที่ห้า วันที่ห้า ซึ่ง ตอนที่ทำตอนนั้น ตอนแรกอะ อาหาร หนึ่งลูกได้หกวัน อ่า อาหารหนึ่งลูกได้ หนึ่งอาทิตย์พอดี เจ็ด เจ็ดตัว เอ้ย เจ็ดวัน แต่ว่ารอบเนี้ยอาหารหนึ่งลูกได้หกวันก็เปลืองขึ้นมาหนึ่งวัน แต่เปอร์เซ็นต์การได้ไข่ วันแรกที่ได้นะครับ วันแรกที่เปลี่ยนอาหารเลยนะ เผื่อเปลี่ยนกระทันหันเลยนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่อยๆเปลี่ยนนะ จากที่ม้าเคยใช้หยวกกล้วย ลำ ปลายข้าว แล้วหัวอาหารผสมกันเนี่ย คือวันรุ่งขึ้นเปลี่ยนเลย วันรุ่งขึ้นเปลี่ยนเลยจากวันละฟอง วันละฟอง ช่วงวันละฟองมันจะมีวันละสองฟองมาอยู่ วันหรือสองวันนี่แหละ แล้วไข่ก็เปลือกบางบาง โดนนิดเดียวคือบุบเลย คือแบบพวกเขาเนี่ยเดินเหยียบมันก็บุบแล้ว วันรุ่งขึ้นมาเปลี่ยนเลย ยอมเปลืองถ้าเกิดไข่มันมากขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เปลืองขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาเก็บไข่กันดู เอ๊ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่า วันแรกที่ได้ได้สองฟอง วันที่สองได้สามฟอง วันที่สามกับวันที่สี่เนี่ยได้วันละสี่ฟอง วัน วันที่ห้า วันที่ห้าเมื่อวานนี้ได้เจ็ดฟอง โอเค เรามาดูวันนี้กันว่าวันนี้จะได้กี่ฟอง กินหมดเลยไหม ข้าวโปงข้าวเปลือก มีแค่สองอย่างครับ อ่า แดงๆนี่เป็นวิตามินนะ ผสมไปเลย หาน้อย โอเคหนึ่งฟอง ที่มือเปื้อนนี่มาร์กยังไม่ได้เลี้ยงพวกตัวผู้ตัวผู้นะโอ้ตัวผู้ตื่นเช้ามาลิ้นก็จะพันกันหน่อยโอ้นี่เยอะเลย หนึ่งฟอง สองฟอง สามสี่ห้า โอเคโอ้ยลูกใหญ่เหมือนกัน มีอีกไหม หก มีอีกไหมมีอีกไหม ที่นอนเขาก็ยังไม่ได้ทำใหม่เลยนะ เขาแนะนำว่าต้องล้อมล้อมดีๆ ไม่งั้นมันจะหนาว อ่ะในโอ้โหในนี้ไม่มีเลยเมื่อวานในนี้มีสองฟอง อ่ะนี่ไง ลูกใหญ่นะครับถือว่าลูกใหญ่ กี่ฟองแล้วนะ สองสี่หกเจ็ดฟอง โอเคไม่มี ไม่มีแล้ว อ่าวันนี้ วันนี้ไข่ลด ลดไปหนึ่งฟอง เมื่อวานได้แปะ เมื่อวานนี้มีไข่ไข่ที่เปลือกนุ่มๆอ่ะลูกหนึ่ง ตอนแรกก็ได้เจ็ดนั่นแหละครับแล้วก็มาได้ไข่เปลือกนุ่มๆในตอน สิบโมงเช้า สงสัยไข่เลี่ยมครับนี่ได้ได้ตรงนี้เลย ก็ สูตรอาหารเปลืองขึ้น นิดหน่อย แต่ ไข่ได้เพิ่มขึ้นชัวร์ๆจากวันละฟองวันละฟอง เป็นสูตรของ ของฟาร์มแฮปปี้นิดครับ ตรงนี้ไม่มีมีไหม ไม่มี สูตรของฟาร์มแฮปปี้นิดครับของพี่ไอแฮปปี้นิดเขาแนะนำมาตอนแรกเป็น เอ่ออาหาร กับปลายข้าว ซึ่งปลายข้าวอ่ะเราต้องซื้อตลอดแต่ยัง อันนี้ก็ซื้อเหมือนกันแต่ว่ามันถูกกว่า โอเค ก็ ผลลัพธ์ที่ได้ ดีมากเออแล้วใครที่ยังไม่ได้ไปดู ว่าอาหารทำยังไงลองลองไปดูคลิปก่อนหน้านะครับที่มาร์คทำอาหารผสม มาร์คทำอาหารแบบนั้นอะหลายเลย หลายอาทิตย์เลยล่ะ กว่าจะอัดอาหารนะฮะ เห็นไหม ก็ อันนี้คือมาร์คผสมแค่ มีเป็ดสี่สิบเอ็ดตัวกับห่านสองตัวห่านสองตัวนี้ มีเป็ดสี่สิบเอ็ดตัวก็ใช้มาร์คใช้หัวอาหารสองกิโลครึ่งกับ ข้าวเปลือกสองกิโลครึ่ง มันจะได้ห้ากิโล แล้วก็ วิตามินครึ่งช้อนผสมผสมผสมเทเลยครับ หมดยังไงก็หมด แล้ว เท่าที่มาร์คสังเกตนะ เนี่ยกลางวันเขาไม่งอแง กลางวันเขาจะนอน ปกติที่มาร์คเลี้ยงคือเขาจะนอน แล้วมาร์คเดินผ่านปุ๊บเขาจะแห่กันมาทันทีเลย แล้วกลางคืนนี่จะเงียบมากกลางคืนไม่มีร้องไม่มีอะไรเลย ทำให้รู้ว่าโอเคอันเนี้ยสูตรอาหารเนี้ยมันอยู่ท้อง มันทำให้ไม่หิว แต่สูตรอาหารนั้นอะ อาหารรอบที่แล้วอะมาร์คให้วันละนี่เลยนะ <coughs> กระถางไซส์เนี้ย กระถางไซส์นี้คือเต็มนี่เลยนะ แล้วก็ให้เป็ดเนี่ย ค่อนกระถาง คือ ให้เกือบหมดเลยแล้วก็พวกนี้เป็นพวกเนี้ย พวกไก่ดำพวกอะไรเนี้ยอันนี้โอเคอันนี้มันพออยู่แล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่สัตว์ที่ให้ไข่เนาะมันเป็นสัตว์ให้เนื้อ ก็ขนาดให้เยอะขนาดนั้นให้อยู่ราวๆประมาณ สิบสามสิบสี่กิโลก็ยังร้องครับ ทำให้รู้เลยว่ามันไม่อยู่ท้องจริงๆ แต่อาหารเนี้ยอยู่ท้อง แล้วก็ช่วงกลางวันวันไหนหามะละกอได้หรือว่ากล้วยสุกหรือว่าอะไรเงี้ย มาก็จะมาโยนใส่โอเคแล้วมี ถ้าวันไหนขยันก็ ออกไปช้อนแหนแต่ตอนนี้น้ำท่วมบึงแหนหมดแล้ว ก็เห็นไหมครับพอเสร็จแล้วเขาก็จะอยู่เฉยๆนะผัดคงผัดขน จะซูมได้ไหมเดี๋ยวซูมมือเปื้อนเลย เห็นไหมพอกินเสร็จปุ๊บเขาก็จะไซขนอะไรของเขาไปเรื่อย ปกติเนี่ยถ้า กินเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมาร์คยืนอย่างเงี้ยเขาก็จะมาออตรงเนี้ยกันเต็มเลย อันนี้อิ่มปุ๊บตัวใครตัวมันเดี๋ยวสักประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็จะไปนอนตามตรงนู้น พอมันตรงมันเย็น แล้วก็ ตอนเที่ยงมาก็จะมา อ่า เปลี่ยนน้ำที่บ่อเขาก็จะเล่นน้ำตอนประมาณเที่ยงถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งเขาก็จะกลับไปนอนอีก มาจะฝึกให้เขาเล่นน้ำวันละรอบ แล้วก็ให้เฉพาะตอนเที่ยงเท่านั้นเพราะว่าถ้าให้ตอนเช้าปุ๊บ อากาศมันเย็นบางวันอากาศเย็นบางวันอากาศร้อน มันจะทำให้เป็ดป่วย มาร์คตัดปัญหาเลยคือเอาให้ร้อน ให้ร้อนก่อนค่อยเล่นน้ำ เหมือนเราครับร้อนแล้วค่อยไปอาบน้ำ ถ้าไม่งั้นถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะ ไม่เล่นน้ำอย่างเดียวเขาจะลงไปกินด้วยลงไปขี้ด้วย แล้วก็ เล่นด้วยมันจะกลายเป็นสกปรกยิ่งกว่าเดิม โอเคคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับว่า สูตรอาหารเก่ากับสูตรอาหารใหม่ แทนที่ เปลี่ยนกระทันหันจาก เปลี่ยนเมื่อเย็นวานแล้วก็มาให้วันนี้เลยเงี้ยแทนที่อาหารมันจะลดแต่ดันกลับไม่ลด สรุปอีกทีครับว่าให้อาหารสูตรเก่า มันไข่จริงหลังจากที่ไม่ไข่เลยนะ ไม่ไข่เลยประมาณสี่เดือน เพราะว่ามันเป็นช่วง อ่า กลางวันร้อนกลางคืนฝน เขาก็หยุด แล้วมาช่วงกับผัดขน ก็เลยบวกกันยาวเลยคราวนี้ แล้วมาบวกกับ ไม่ได้ซื้ออาหารให้กิน เพราะว่าอย่างว่าเนาะโควิด เราก็ต้อง save ทุนตัวเอง เพราะว่าอาหารลูกหนึ่งมันก็แพง ก็ save save จนเขาไม่มีโปรตีนสร้างรังไข่ จนตอนนี้พอมีรายได้ขึ้นมาก็อัดอาหารเข้าไป ตอนนี้เข้าลูกที่ห้าแล้วครับ เนี่ยวันนี้จะไปซื้อวันนี้หมดแล้ว อ่า <coughs> โทษครับเพิ่งตื่น ก็ อาหาร ตีซะว่าสามลูก สามลูกได้ไข่วันละฟองวันละฟองเฉลี่ยวันละฟองเพราะมันมีบางวันที่สองฟอง เฉลี่ยวันละฟอง กับเนี่ยเพิ่งเลี้ยงมาได้วันนี้วันที่ห้าหรือวันที่หก วันที่หกวันนี้วันที่หก หมดอาหารไปครึ่งลูก ก็ เห็นครับไข่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่วันนี้มีลด อยู่ไหน ลดไปฟองนึง เดี๋ยวตอนสายๆบ่ายๆมาดูอีกทีเผื่อเขาจะมีไข่เลี่ยเหมือนเมื่อวานเมื่อวานก็ได้เจ็ดแล้วก็มาได้ไข่เลี่ยตอน สายๆลูกหนึ่ง หลังจากวันละฟองวันละฟองมาวันละสอง สามแล้วก็สี่ สี่นี่สองวัน แล้วก็กระโดดข้ามมาเจ็ด แล้วก็กระโดดข้ามมาแปดสิเพราะว่าได้ไข่เลี่ยลูกหนึ่งแล้วก็วันนี้เจ็ด เห็นไหมครับว่า สูตรอาหารแต่ละสูตร มันมันมันตอบโจทย์ไม่เหมือนกัน เราจะใช้คำว่าลดต้นทุนโอเคมันลดต้นทุนเราแต่ว่ามันเป็นลดต้นทุนของเป็ด ลดต้นทุนที่นี่หมายถึงว่าลดต้นทุนโปรตีนลดต้นทุน ลดต้นทุนสารอาหาร ลดสารอาหารเขา แต่ถ้าเกิดเรา win-win ทั้งสองฝ่ายเราให้อาหารที่ สร้างให้เขาทำไข่ได้เขาก็มีอะไรที่จะสร้างไข่ให้เราได้เหมือนกันโอเคมันก็ win-win ทั้งคู่เนาะเราจะไปมองว่าโหอาหารแพงลดมัน มันก็ไม่ใช่เหมือนเราอะครับเหมือนเราเลย เรากินข้าวอย่างเดียว ก็ได้มันก็อิ่มครับแต่ว่ามันก็ไม่อร่อย มันก็ต้องมีนู่นมีนี่เสริมซึ่งมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องซื้อกับข้าวเพิ่มถูกไหมครับเห็นไหมครับ นี่อาหารหมดแล้วเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย เฉยๆเดี๋ยวมาร์คเสร็จแล้วมาก็ต้องมาเปลี่ยนน้ำอันนี้มันน้ำอันนี้จะเปลี่ยนตอนเช้านะครับเป็นน้ำกิน น้ำนี้ใส่กระมังเลยเออให้ความรู้นิดนึง ที่ใส่ขวดไว้ทางกลางขวดนั้นใส่น้ำนะครับ ที่ใส่ไว้ทางกลางเพราะว่าบังคับไม่ให้เขาลงเขาก็จะกินแค่นั้นเองในเมื่อเขาลงไม่ได้เขาก็จะกินแค่นั้น น้ำมันก็จะไม่ไม่ไม่เน่ามาก นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็มาอัปเดตให้ดูใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันสำหรับใครที่ชอบการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือว่าชอบทำเกษตรบ้าๆบอๆแบบมาร์กนะครับคือเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยอะ จน บางที เจ้านู้นเจ้านี่ด่าหมดแล้วเนี่ยว่า จะเปลี่ยนอะไรนักหนาจะคิดอะไรนักหนา โอเค มีประมาณนี้ละกันตอนนี้ก็จะแปดโมง จะแปดโมงแล้วไอ้พวกนี้ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวก็มีไก่ไข่ตรงนู้นแต่ไก่ไข่มายังให้เป็นสูตรเดิมอยู่เพราะว่า ให้เป็นอาหารเม็ดแล้วเขาไม่กิน เพราะว่ามาให้อาหารแบบเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ มาตั้งแต่ ซื้อมาแรกๆอันนั้นอยู่กับมามาเป็นปีก็คือกินอาหารแบบนี้อยู่แล้ว ไอ้พวกนี้แต่แต่พวกซิลกี้พวกอะไรนี้คือเป็นอาหารเม็ด ก็จะมีเอออาหารอาหารที่มาผสมก็จะเป็นเป็ดตัวผู้ที่กินได้เพราะเป็ดตัวผู้เขาไม่ได้ให้ไข่เนาะเขาจะให้เป็นกล้ามเนื้ออย่างเดียวซึ่งอาหารแบบเนี้ยมันให้ไปทางกล้ามเนื้อมากกว่า สังเกตได้ได้ว่าเป็ดเนี่ยตัวใหญ่มากแต่ไม่ไข่ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม